คนท้องผูกมาก เข้าห้องน้ำลำบาก ไปถ่ายกองไกลๆอย่างเงี้ย คือมะลิไม่กล้าขึ้นทางด่วน ไม่กล้าขึ้นทางด่วน สวัสดีค่ะมะลิโคทส์นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นมะลินะคะ บนแคทวอล์กหรือว่าบนปกนิตยสารแฟชั่นนะคะ ในเมืองไทย หลังๆก็น่าจะเคยเจอกันในทีวีค่ะ เพราะว่ามะลิก็ผันตัวมาเล่นละคร ปกติแล้วเนี่ยมะลิเป็นคนท้องผูกมาก เข้าห้องน้ำลำบาก นึกออกไหมว่าเวลาเราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้วเราต้องไปถ่ายกองไกลๆอย่างเงี้ย คือมะลิไม่กล้าขึ้นทางด่วน เพราะแบบเฮ้ยมันจะต้องเข้าห้องน้ำเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มะลิก็เลยอยากจะแนะนำจากการใช้ส่วนตัวก็คือตัว Powershot กล่องสีเหลือง อันนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของ galacto oligosaccharide นะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มกากใยอาหารในกระเพาะ ช่วยเพิ่มพวกแบคทีเรียดีๆอะค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์อยู่ในกระเพาะ ก็เลยอยากจะแนะนำตัว Powershot กล่องสีเหลือง เพราะว่ามันจะได้กระตุ้นแบคทีเรียที่ดีๆ ในกระเพาะ แล้วก็ไม่ปวดท้อง สามารถขึ้นทางด่วนได้ตอนเช้านะคะ คือ happy อะค่ะ รู้สึกว่าระบบข้างในของเรามันแบบพอมันทำงานดี เราก็จะรู้สึกดี เราก็จะรู้สึก fresh ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมาอยากแนะนำตัวนี้นะคะ มันดีมากๆจริงๆ Powershot กล่องสีเหลืองนะคะ ซองจะเล็กแค่นี้ แล้วก็ใส่ผสมกับน้ำนะคะ อุณหภูมิห้องหรือว่าจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ แล้วก็ทานค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยมะลิจะชอบเรียกตัวนี้ว่าสูตรไบโอนะคะ เพราะว่ามันจะจำได้ว่าอันนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวกับลำไส้เราแน่นอน